แฟนใครไม่รู้ ยิ่งดูยิ่งน่ารัก ขอมองเธอสักพักจะเป็นไรไหม
ถ้าใช่ก็เพราะว่าชอบ ถ้าไม่ชอบให้ตายก็คงไม่ใช่ โลกนี้คนมากมาย คุณต่างจากพวกเขาอย่างไร
สงกรานต์ปีนี้ว่าไงขอเยได้มั้ยจะเป็นเด็กดี ได้มั้ยจะ
พี่ตังไม่อ้องด้วย
อ้าวว่าไงเว้นน้อยอ่อนไหวก็มา
เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย อะไร เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ่
มองหน้า มีอะไรวะ
ตะมิเอเอ